ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกคนครับนะ วันนี้อยู่ผมนะครับนนท์อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox ที่แบบชื่อว่า All Star Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับผม ปรบมือเร็ว ปรบมือเสียงดังไม่ค่อยได้ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ อีกไม่กี่นาทีก็จะตี 2แล้วนะฮะก็สไตล์ผมนะครับผมนะอัดคลิปตอนเช้าไม่ชอบครับชอบอัดคลิปตอนกลางคืนครับเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ช่วงนี้อีกประมาณไม่กี่นาทีใช่ไหมอีกไม่กี่นาทีตู้ summon ก็จะ รีแล้วนะครับนะโอ้โหก็คือตู้ตอนตี 1นี่คือเกลือมากคนตี 1ของวันที่ 12เนี่ยโอ้โหนามิผมก็รอไปเถอะ <laughs> ผมก็รอไปเถอะผมก็นั่งคิดอยู่ว่า เราควรเอาเวลาที่เรารอเนี่ยมาทำอะไรทำคอนเทนต์อะไรใน YouTube เรา ก็เลยออกมาเป็นคลิปนี้ครับผม คลิป จัดอันดับไม่ใช่จัดอันดับสิตัว meta นะฮะจัดอันดับก็คือตัว meta All Star Tower Defense ที่ในนัดปัจจุบันตอนนี้นะครับนะปัจจุบัน patch อัปเดตล่าสุดก็คือ patch Raid 3นั่นเองครับ patch Raid 3นะครับนะก็ จะมีตัวอะไรบ้างนั้นก็รับชมกันเลยครับผม ก็ต้องอธิบายก่อนว่าตัว meta คืออะไรตัว meta คือตัวที่นิยมในการเล่นนะครับผมก็คือสมมติว่า ตัวนี้เก่งควรเอาควรมีนะอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า meta ผมอธิบายคำว่า meta ถูกเข้าใจทุกคนหรือเปล่าก็คือ meta คือตัวที่มันเก่งในช่วงเวลานั้นนะครับคือตัวที่เราควรมีหรืออะไรแบบอย่างนี้นะฮะนี่เขาเรียกว่าตัว meta นะโอเคมาเราเริ่มจากตัว meta ตัวแรกของเราดีกว่าครับตัว meta ที่ตัวแรกนี้ก็คือเป็นตัวที่หาง่ายครับแต่มันจะหาได้จากตู้สุ่มครับ หาได้ง่ายครับ ซึ่งมันเป็นตัวที่ทุกคนต้องมีด้วยคือถ้าทุกคนไม่มีนี่คือเราจะไม่สามารถลง Infinite ได้เราจะไม่สามารถลง Story ได้เลยครับ คนบางคนอาจว่ามันจะเวอร์ไปหรือเปล่าพี่นนท์ก็มาเดี๋ยวผมพูดจริงตัวแรกก็คือที่ผมพูดถึงก็คือเจ้าบูมานั่นเองนะผมนะเจ้าบูมาเนี่ยเป็นตัวที่ สำคัญเรียกว่า สำคัญที่สุดใน All Star Tower Defense เลยนะทุกคนเพราะว่าเจ้าบูมาเนี่ยสามารถที่จะปั๊มเงินกับเราได้ครับปั๊มเงินก็คือเราวางบูมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแต่ละ wave มันก็จะให้เงินเราไปเรื่อยๆให้เงินเราไปเรื่อยๆครับนะซึ่งตัวละคร meta ส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะใช้เงินแพงมากทุกคน นี่คือเป็นสาเหตุที่ทำไมบูมายังติด meta อยู่ meta เจ้าบูมาเนี่ยมันติด meta มาค่อนข้างที่จะนานนะคือมันเป็นตัวที่มันไม่ใช่ตัว damage ทุกคนมันเป็นตัวที่เราต้องมีนะฮะเขาเรียกว่าอาจจะเรียกว่า meta ได้เพราะว่ามันเป็นตัวที่เราต้องมีคือมันเก่งในเรื่องของการทำเงินนะครับนะ ไปต่อไปเรื่องจะเป็นเริ่ม เข้าข่ายการโจมตีแต่ผมขอเริ่มจากตัวตีพื้นก่อนตัวตีพื้นตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งพอๆกับมันเก่งมากๆเลยอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้ามินาโตะ6ดาวนั่นเองนะครับนะนี่เลยนะครับใครเล่น All Star Tower Defense มาก็จะรู้ความเก่งกาจของเจ้ามินาโตะ6ดาวมาครับเพราะว่ามันเป็นตัวตีพื้นที่โกมันตีได้กว้างมากระยะ AOE ของมันก็คือแบบ มันคือมันไอวงทรงกรวยมันอ่ะมันก็กว้างใช่ปะแถมมัน damage แรง แล้วก็มันตี3วิขั้นสุดท้ายนะครับนะ ใช่ มันเป็นตัวที่ตีรัวแล้วก็แรงมากเลยนะครับนะ ซึ่งถ้าสมมุติเรามีมินาโตะเนี่ยเราก็สามารถ solo story ได้ ได้ค่อนข้างจะระดับหนึ่งเลยนะครับนะ solo story ถึงด่านพวกแบบไคเมล่าอย่างเงี้ย ถึงใกล้ๆเช่นด่านเฟรเทลเงี้ยถ้าเรามีมินาโตะนะครับนะ ต่อไปครับตัวตีพื้นตัวต่อไปนะครับนะ ตัวตีพื้นตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำก็คือเจ้านางาโตะนั่นเองนะครับนะ เจ้านางาโตะเนี่ยเป็นอีกตัวนึงเป็น6ดาวอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า เก่งอยู่เหมือนกันนะ แต่ถึงคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้เพราะว่าเนื่องจากว่ามันใช้ระยะเวลาโจมตีที่ค่อนข้างเยอะนะว่า5วินะแต่มันแลกกับการที่ว่า damage มันแรงกว่ามินาโตะ ใช่ครับ damage มันแรงกว่ามินาโตะแต่ที่สำคัญที่ทำให้มันเก่ง เหมือนกันแอบเก่งแต่ว่า อันนั้นคือในความคิดผมนะคือผมคิดว่านางาโตะเนี่ยเก่งน้อยกว่ามินาโตะแต่นางาโตะแทนที่ มันจะตก meta มันเก็บติด meta เพราะว่ามันเป็นตัวตีพื้นที่สามารถตีตัวแอร์ได้ทุกคน ก็ถามว่ามันจำเป็นต้องมีไหมแต่ว่ามันจำเป็นต้องมีเพราะว่ามันสามารถเอาลง story ได้เหมือนกันนะนางาโตะเนี่ยมันก็เก่งเอาเรื่องอยู่ในระดับหนึ่งนะอาจจะเก่งไม่เท่ามินาโตะนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็เก่งอยู่ในเพราะว่ามันตีแอร์ได้นี่แหละนี่คือความเก่งของนางาโตะนะมันตีแอร์แรงด้วยแหละ ตัวตีพื้นตัวต่อไปอันนี้อาจจะมาแปลกใจนิดนึงนะฮะก็ จะเป็นเจ้ากิลกาเมชนั่นเองนะเจ้ากิลกาเมชหรือว่าเจ้าเกตในAll Star Tower Defense เนี่ยเขาว่าความเก่งของมันคืออะไรความเก่งของมันคือ มันตีได้เร็วมากเนี่ยเห็นไหมทุกคนดูมัน 0.5 วิตีระยะ 25 ได้ไป60 ถามว่า มันเก่งไหมมันก็เก่งเพราะว่ามันเป็นตัวที่ยื้อต้นเกมได้ดีมากสมมติแบบเราวางเจ้ากิลกาเมสใน Infinite เนี่ยเราวางข้างหน้าเสร็จปุ๊บตัววิ่งนี่คือไม่หลุดเลยทุกคน ใช่มันวิ่งไม่หลุดเลยแถมตอนที่สมมติเราอัพเต็มเนี่ยมัน 0.1 วิตีก็ถ้าสมมติแต่ว่ามันเก่งยังไงพี่ลองคิดสภาพนะถ้าสมมติ 0.1 วิตีใช่ป่ะ0.1 วิตี200เงี้ย 0.1 วิ 10 วิแล้วก็ตีสัก1วิอย่างเงี้ย 0.1 วิผ่านไป10รอบก็คือ1วิใช่ไหม1วิก็ตีไปละ 1,500 อ่ะ แต่ข้อเสียของเจ้ากิลกาเมชก็มีครับตรงที่ว่า1ครับมันใช้เงินอัพแพงมากแพงจริงๆครับเจ้ากิลกาเมชนี่คือโคตรแพงเลยครับนะ ส่วนที่2ครับมันไม่ตีเป็น AOE ครับใช่ครับกิลกาเมชคือมันตีเป็นตัวเดี่ยวเนาะเจ้า2ตัวที่ผมเนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยนางาโตะกับมินาโตะเนี่ยมันเป็นตัวตีพื้นที่เป็นตีเป็นวง AOE นะครับผมนะ นี่ก็เป็นตัวตีพื้นนะส่วนเจ้าตัวตีพื้นตัวต่อไปผมขอคิดก่อนนะว่าเอาตัวไหนดีเนาะ คือตัวตีพื้นปัจจุบันก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ ก็ผมขออธิบายก่อนว่าที่ผมจัดลำดับเนี่ยมีสี่สายเนาะ มีสายแรกคือสาย เอ้ย 5สายสิ 5สาย สายแรกคือสายฟาร์มตัง ซึ่งบูมาก็เอาไปแล้ว สายที่2คือสายตีบนพื้น 3 สายตีบนอากาศครับ 4 สาย support 5 สายบ้า damage <laughs> บ้า damage นี่แบบคนอาจจะรู้อยู่เนาะ บ้า damage เนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวหรอก <laughs> โอเค นี่ก็จะเป็นสมหน้าตัวตีพื้นที่ผมคิดว่าเก่งนะ โอเค มา เอ้ย อาจจะมีตัวที่เก่งแต่ว่าไม่ค่อยติด meta แต่ว่าผู้เล่นใหม่อาจจะควรมีนะ ผมบอกตัวแรกก็คือเจ้าซาสเกะนะซาสเกะ 5 ดาวเนี่ย ความเก่งของมันคือ มันตีแค่มันคือคุณผู้ชมคิดสภาพมันคือมินาโตะที่อ่อนลงมานิดนึง มันอ่อนลงมาตรงที่ว่ามินาโตะมันใช้3วิตีใช่ป่ะ แต่เจ้าซาสเกะเนี่ยมันตีเบากว่ามินาโตะเยอะ ก็เยอะอยู่นะ แล้วก็แต่ระยะมันเนี่ยเอาไกลเอาเรื่องนะ ไกลเอาเรื่องแล้วก็ 3.5 วิตีขั้นสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม แล้วคือทีนี้ถ้าสมมติเราอัพเจ้าซาสเกะเนี่ยไปถึงขั้นสูงสุดเราได้ skill ที่มีชื่อว่า Black Flame มาครับ ซึ่งความเก่งของ Black Flame ก็คือมันสามารถใช้และโดนตัวแอร์ได้ทุกคน ถามว่าความแรงของ Black Flame มันแรงไหมมันก็ไม่แรงขนาดนั้น แต่ว่าเอามาฆ่าตัวแอร์ได้อยู่มันก็ดีนะ เจ้าซาสเกะ 5 ดาวเนี่ย ส่วนต่อไปครับ ตัวนี้อาจจะมาแปลกนิดนึง นั่นก็คือเจ้าซาเนมินะซาเนมิ ถามว่าความเก่งของมันคืออะไร คือสภาพครับ เจ้าซาเนมิก็คือเจ้าซาสเกะ ที่ ตีไกลกว่า ตีแรงกว่า ตีเร็วกว่าด้วยนะครับนะ อาจจะตีเร็วไม่ค่อยมาก มันห่างกันประมาณ 0.3 วิครับ เจ้าซาสเกะกับซาเนมิถ้าอัพเต็มนะครับนะ แต่ เจ้าซาเนมิจะแลกกับมันตรงที่ว่ามันแรงกว่าก็จริง แต่มันไม่มี skill ตีแอร์ไง <laughs> มันไม่ skill ตีตัวแอร์นะครับนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่คนนะครับบอกว่า ก็แล้วแต่คนจะคิดอ่ะ อันนี้คือผมบอกก่อนว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะ ความคิดส่วนตัวของผมนะครับ เจ้าตัวติด meta ในหัวผมนะ ก็ไม่รู้อาจจะใช้กับได้หลายคนหรือเปล่านะครับนะ ก็บางคนอาจจะคิดว่าจอห์นมันบูเก่งไหมมันก็เก่งในระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็นะครับผมมีตัวไม่ค่อยเยอะ <laughs> เนื่องจากเอาตัวไปไอ้นี่มาแล้วนะครับนะ ตัวไปฟรีทิ้งไปเลย โอเค โอเค อันนี้หมดไปกับสายแรกกับสายที่2นั่นคือสาย ให้ตังกับสายวางบนพื้นนะครับนะ ก็จะมีประมาณแค่นี้แหละ เอาออกไปก่อน เพิ่ม เอามันออกไป เพิ่มเอามันออกไป เรามาเริ่มที่ตัวตีแอร์กันบ้างดีกว่า ตีตัวแอร์เนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่ามีหลายตัวใช่ไหม แต่ผมคิดว่าในหัวผมอะมีแค่ไม่กี่ตัวหรอก <laughs> เลยไม่รู้แต่หลายคนอาจจะคิดว่ามีแค่ไม่เหมือนผมก็ได้ ตัวแรกครับที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะฮะ ของ meta นี้นะฮะ ซึ่งผมว่าอาจจะอยู่กับเราไปอีกนานเลยก็คือเจ้า <laughs> Roy Mustang หรือว่าในเกมที่ชื่อว่า Toy Honda เองนะครับนะ ถามว่าเจ้า Roy Mustang เนี่ยมันเก่งยังไง คือมันมาแทนที่ S เลยฮะ ไอ้เจ้า Roy Mustang เนี่ย คือมันเป็นตีตัวแอร์ที่ มันตีเร็วอ่ะ <laughs> คือมันตีเร็วแล้วมันตีติดไฟด้วยแบบนะคือตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าสาย story สาย Infinite ควรมีนะนะเจ้ารามัสแตงนะครับมันอัพสูงสุดคือมันอัพ1วิอ่ะอัพสูงสุดคือมันตี1วิแล้วมันตีแรงด้วยมันตีแวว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 มันตี1วิแล้วมันตีไกลด้วยระยะประมาณ60อ่ะก็ระยะ60ประมาณไหนก็ระยะประมาณ life ที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะประมาณนั้นเลย โอเค เจ้าตัวตีแอร์ตัวต่อไปที่ผมคิดว่าก็ควรมีนะคือ เจ้า Golden Freezer นั่นเองนะครับนะผมว่าตัวนี้ทุกคนก็ควรมีเหมือนกันนะครับ ก็คือเจ้า Golden Freezer เนี่ยมันเป็นตัวร่างพัฒนาต่อจาก Freezer 5ดาวใช่ไหมซึ่งถ้าใครเล่นมาตั้งแต่แรกๆจะรู้ว่า Freezer 5ดาวแม่ง โคตรกระจอก อันนี้พูดตัวคือมันไม่ค่อยเก่งเลยทุกคนมันตีช้า มันตีเบาด้วย แต่พอมาเป็นเจ้า Freezer 6ดาวหรือว่า Golden Freezer เนี่ยมันเก่งมากเพราะว่ามันอัพหลายขั้นแต่ว่า มันใช้ เงินอัพค่อนข้างที่จะน้อยนะทุกคน มันน้อยกว่าเจ้า หลายตัวตัวตีพื้นอีก ก็คือเนี่ยมันแล้วคือความเก่งของมันก็คือมันตีกว้างมากประมาณสภาพวงกลมอ่ะเศษ1/4ของวงกลมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูเศษ1/4ของวงกลม เห็นไหมซึ่งส่วนหนึ่งเศษ1/4ของวงกลมก็มันจะประมาณนี้เห็นปะแต่ว่ามันจะไม่เท่า1/4มันจะแบบเอียงมานิดนึงประมาณนั้นนะเจ้า Golden Freezer ตัวต่อไปผม ตัวนี้อาจจะไม่ต้องมีก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าไม่มี Golden Freezer ขี้เกียจ Golden Freezer ก็อาจเอามาแทนได้เหมือนกันนั่นคือเจ้าโกคูแบ็คพิงหรือว่าโกคูโรเซนั่นเองนะครับนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าจะมีก็ได้ ถ้าสมมติแบบ เอาดีไหมก็เอาได้ถ้ามี Golden Freezer ก็เอาไปเถอะแต่ว่าความเก่งของมันของเจ้าโกคูแบ็คพิงคือ damage ครับผม damage มันแรงกับเจ้าฟรีเซอร์นะครับนะใช่ครับโกคูแบ็คพิง damage แรงกับฟรีเซอร์ที่เป็น6ดาวนะครับนะแต่ว่าจะแลกมาด้วยกับการที่ระยะของเจ้าโกคูแบ็คพิงนะครับมันค่อนข้างที่จะแคบเนาะ ใช่ระยะมันแคบกว่าเจ้าโกลเด้นฟรีเซอร์นะครับนะนี่ก็คือข้อเสียของเจ้าโกคูโรเซนะครับนะ ตัวตีแอร์ตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำให้มีก็คือเจ้ามิฮอกส์อยู่ไหนเอ่ยนี่ครับเจ้าตายอยู่เจ้ามีฮอกส์หรือว่าในเกมที่ชื่อว่าซอนโลเนี่ยนะเจ้ามีฮอกเป็นตัวตี5ดาวที่ระยะไกลที่สุดเรียกว่าไกลที่สุดในเกมได้หรือเปล่า ไกลมันก็ไกลแหละทุกคนคือมันเป็นตัวตีแอร์ที่ไกลอยู่นะไกลเอาเรื่องเลยแหละ <laughs> คือมันไกลเอาเรื่องเลยนะฮะแต่ว่าเจ้ามีฮอกเนี่ยจะแปลกกว่า3ตัวนี้นิดนึงยังไงนะครับทุกคน เจ้า3ตัวนี้เป็นตัวที่สามารถเอาไปลง story ได้นะครับนะสามารถเอาไปลง story ได้นะครับแต่ว่าเจ้ามีฮอกครับไม่แนะนำว่าให้เอาลง story ครับเพราะว่า มันใช้เงินค่อนข้างที่จะแพงนะครับนะเห็นไหมแล้วก็ใช้เงินอัปเกรดที่ค่อนข้างที่จะแพงด้วยครับแถมมันตีถ้าสมมติเราไม่มี buff คือมันเบา อันนี้คือมันเบามากครับถ้ามีฮอกเทอร์ไม่มี buff นี่คือมันเบามากนะครับก็เสียเงินอัปเกรดถ้าผมนับมานะมีฮอกตัวหนึ่งอัพเต็มใช้เงินประมาณ 18,000 กว่าบาทนะครับนะ แต่ว่าเป็นตัวตีแอร์ที่ค่อนข้างที่จะ เก่งในระดับหนึ่งนะแต่แลกมาด้วยเรื่องที่จะมันแพงนิดหนึ่งนะโอเคตัว A น่าจะหมดแค่นี้นะคนมันไม่น่ามีอะไรแล้วแหละตัว A นะก็มีแค่นี้ที่ผมแนะนำนะโอเค นากาโตะเนี่ยเป็นติดตัว A ไหมนับไม่นับด้วยกันเพราะว่ามันอยู่ในโหมด ground นะครับโหมด <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเอาพวกตัวนี้ออกก่อนเนาะเอาออกก่อน อันนี้ตัวแอร์สายที่3หมดไปนะครับนะต่อไปจะเป็นสายที่4นะครับนั่นคือสาย support นั่นเองนะครับนะสาย support ที่ทุกคนควรมีครับตัวแรกนะครับผมนะ ก็คือเจ้าหนวดดำนะครับหนวดดำ6ดาวนี่เป็นตัว6ดาวที่ทุกคนว่าทุกคนควรจะมีมากในการลง story นะครับอาจจะเป็นตัวที่ทุกคนอาจจะควรมีมากที่สุดรองจากมินาโตะนะครับนะ เพราะเจ้าหนวดดำ6ดาวเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการที่จะ slow ศัตรูได้ครับทุกคน คือเมื่อเราอัปเกรดไปถึง2ขั้นเนี่ย มันจะตีทำให้ศัตรูติด slow ใช่ไหม พอศัตรูติด slow เสร็จแล้วมันก็จะเดินช้าพอมันเดินช้าเนี่ยมันก็จะเดินเข้าฐานเราได้ยากขึ้น นะแถมมีตัวที่สามารถ combo กับหนวดดำได้อีกตั้งเยอะครับเช่นยางามิ Light อย่างเงี้ยเช่นสมมติเราเล่นแผน Light wave แบบ light wave แรกๆใช่ไหมเราก็สามารถเอาหนวดดำกัก สัตว์กักมอนเอาไว้ได้แล้วก็กด ride ที damage ก็เพิ่ม20 ล้านว่ากันไปแล้วแต่คนจะทำได้นะ นี่คือความสามารถพิเศษของเจ้าหนวดดำ6ดาวนะครับก็คือเจ้าในตัว support ที่ผมว่าทุกคนอาจจะต้องควรมีนะหรือไม่ก็ถ้าสมมติเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยอาจจะให้เพื่อนทำแล้วเราไม่ต้องทำก็ได้อาจจะไปทำตัวอื่นก็ได้ถ้าลงกับเพื่อนนะ แต่สำหรับสายโซโล่ครับคุณควรมีเจ้าหนวดดำ6ดาวนะโอเคสาย support ตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงนะเป็นสาย support ที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนั่นคือเจ้าเออร์วินนะเจ้าเออร์วินเป็นตัวที่เราสามารถสุ่มได้นะสุ่มได้จากการกาชานะโอเค นั่นแหละเดี๋ยวผมสังเกตอะไรบางอย่างไหม คือเลยมาแล้วเดี๋ยวบอกนะว่าตู้ที่ผมลงมาตลอด มันคือนามิ2รอบติด อะไรกันครับนี่ เข้าเรื่องเรากันต่อครับเจ้าเออร์วินเนี่ยเป็นตัว buff damage ที่ อย่าเรียกว่าที่ดีกว่ามันเป็นตัว buff damage ตัวเดียวในเกมนะครับที่ เก่งแต่ว่ามันเก่งมันเก่งมันสามารถ boost damage เมียโตสมมติเมียโตผมอัพเวล80ใช่ไหมอัพเต็มตีประมาณ1,600กว่าเราสามารถ buff เออร์วินเนี่ยไปจนถึง damage 5,000แล้วสูงสุดคือ5,000นะแต่เจ้าเออร์วินเนี่ยต้องมีหลักการในการ buff นิดนึงนะเราสามารถไปหาวิธี buff เออร์วินแบบเทปๆได้ในดูตาม YouTube นะหรือว่าใครอยากให้ผมทำวิธีสอน buff เออร์วินนะก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะ ครับผม ต่อไปสาย support ที่ทุกคนอาจจะมีหรือว่าไม่มีก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันอาจจะไม่ค่อยเก่งนะเจ้าลูเกียนั่นคือเจ้าลูเกียนะเจ้าลูเกีย6ดาวเนี่ยเป็นตัวที่สมมติว่าเราไม่มีตัวหยุดเวลาเช่นโกโจหรือว่าดีโอเนี่ยเจ้า ลูเกียก็เก่งในอีกระดับหนึ่งเพราะว่ามันมีความสามารถในการแช่แข็งนะซึ่งขั้นแรกเนี่ยมันตี3วิใช่ไหมตี3วิ damage 107ก็คือตีติดแข็งรัวในอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ถ้าอัพไปเรื่อยมันจะกลายเป็นอันนี้ใช่ไหม วง E full AOE ทั้งวงแต่ว่าจะตี6วินะนั่นคือเจ้าข้อเสียของเจ้าลูเกียนั่นเองนะก็คือมันตีแรงก็จริงแหละมันตีแรงมันตีติดแข็งด้วยแต่ว่ามันตีช้านะแล้วก็แถมเอามา combo กับเจ้าพวกเจ้าโกโจไม่ได้เพราะว่าโกโจถ้าสมมติเราแข่งมาเลยใช่ปะโกโจเราจะหยุดเวลาไม่ติดนะครับนะอันนี้คือข้อเสียของเจ้า ลูเกียนะมันขัด combo กันด้วยนะแต่ว่าเอา combo กับตัวดำได้ไหมยากทุกคนมันยาก มันยากมากทุกคนตัว support ตัวสุดท้ายนะที่ผมจะพูดถึงนะคือเจ้าเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยครับในสเต็ปการลงผิดก็คือเจ้าโกโจได้นะครับนะเจ้าโกโจหรือว่า Mysterious X นะครับนะเป็นตัวที่มีความสามารถในการหยุดเวลานะครับนะเป็นตัวหยุดเวลาที่ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นตัวหยุดเวลาที่เก่งที่สุดในเกม All Star Tower Defense แล้วตอนนี้นะครับนะเขาถามว่ามันเก่งยังไงก็คือมันก็คือตัวหยุดเวลาทุกคนเข้าใจว่าสมมติแบบเราเป็นมันเป็นตัวที่สามารถยื้อ wave ได้ถ้าสมมติคิดว่าแบบเรา buff damage เงี้ยแต่หลังๆอ่ะ wave ประมาณ 5 9 60อ่ะยังไงมันก็เวอร์เกินไปแหละ <laughs> คือมันเวอร์คือเลือดมันเวอร์มากเลยนะคือถ้าเราไม่มีสายบ้าพลังอย่างเช่นเจ้า เมตาไนท์อย่างเงี้ยเจ้าบ้าพลังอย่างเงี้ยน่ะคือถ้าเราไม่มีก็คือโกโจจะเป็นตัวที่สำคัญที่สุดเลยนะ นี่ก็เป็นสาย4สาย support ที่ผมแนะนำว่าจะมีควรจะมีนะครับแต่ยกเว้นลูเกียนะลูเกียจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะโอเคต่อไปสายสุดท้ายนะสายสุดท้ายที่ผมคิดว่า เป็นตัวที่ทุกคนต่างเชื่อชูพวกมันนะฮะนะโอเคเจ้าตัวสายบ้าพลังเนี่ยเดี๋ยวผมเรียกว่าสายบ้า damage นะครับนะก็หลักๆครับมีอยู่2ตัวในเกมนะครับที่ตอนนี้ผมคิดได้นะเจ้า2ตัวในเกมนะครับนะเจ้าตัวแรกนะครับนะก็คือ เจ้ายางามิไลท์นะครับนะ ใช่ครับผมเจ้ายางามิไลท์นะครับนะเป็นตัวตีพื้นมันไม่ใช่ตัวตีพื้นมันคือตัวที่บ้า damage มากนะครับทุกคน สมมติ มันสามารถทำอะไรได้บ้างเจ้ายางามิไลท์นะครับสามารถที่จะกด Death Note ถามว่ากด Death Note คืออะไรก็ใครเล่น All Star Tower Defense มาเข้าใจดีสมมติเรากด Death Note คือทั้งวงนั้นน่ะที่ damage ที่ไลท์ทำได้เช่นสมมติไลท์ทำ damage ได้ 17,000 ใช่ไหมเรากด Death Note ทีปุ๊บทั้งวงนั้นจะโดน damage 17,000 นะและถ้าสมมติเนี่ยเรามีเจ้าเออร์วินและ buff เออร์บิกเนี่ยยางามิไลท์นะครับมี damage สูงสุดในตอนนี้คือ 100,000 กว่านะครับนะคือไลท์เนี่ยผมยกให้เป็นตัวหนึ่งที่ปั๊มเพชรได้ดีมากๆนะครับนะปั๊มเพชรได้ดีกว่าเมตาไนท์อีกเพราะว่ามันปั๊มเพชรได้ดีกว่าเพราะว่ามันกดทีแล้วมันบึ้มหมดทั้ง map ไงเมตาไนท์มันต้องมาลั่งไล่ฟันเอานะมันลำบากนะครับนะ โอเคนี่คือสายเจ้าบ้าพลังตัวแรกนะครับนะสายบ้าพลังตัวที่2นะครับนะผมยกให้เป็นเจ้า ตัวใหม่ไฟแรงนะครับนะเจ้าเมตาไนท์นะครับนะเมตาไนท์ซึ่งหลายๆคนคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของ All Star Tower Defense เลยครับนะ ก็คือปกติ All Star Tower Defense น่ะมันจะเป็นแต่ตัวแบบให้เราวางแล้วมันจะตีให้เราใช่ปะแต่เจ้าคุรุรุกิเนี่ยหรือว่าเจ้าเมตาไนท์เนี่ย มันเป็นตัวที่เราต้องขับหุ่นยนต์แล้วไปตีมันเอาเอง <laughs> ถ้าใครดู patch มาใหม่มาก็จะเข้าใจใช่ไหมว่าเจ้า Meta Knight เนี่ยมันเวอร์มากนะครับนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ปั้น Meta Knight จนมันเวล 80 แล้วนะก็มี damage ประมาณอัพเต็มอัพ buff บวก buff อีกประมาณ 60,000 กว่านะครับนะจะเป็นตัวที่สามารถบ้าพลังได้มากก็คือมันเป็นตัวที่เปลี่ยน meta มากอ่ะสมมติตอนแรกใช่ไหมAll Star Tower Defense อ่ะ wave สูงสุดคือ64ไม่ว่า67 ใช่ไหมแต่พอมีเจ้า Meta Knight เนี่ยดูปรากฏการณ์ตอนนี้สิ <laughs> ไปถึง 72 wave ไปแล้วผมก็ยังงงอยู่ว่า มันไปกันได้ยังไงนะนะ คือแต่ละคนนี่คือมันเวอร์กันมากเลยนะคือทำไปได้ยังไงยังไงผมก็ยังไม่รู้เลยขนาดปั้น 80 ผมยังไปถึงได้แค่ wave 60 กว่าเองนะโอเคนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมด เอ้ยไม่สิยังมีอีกตัวหนึ่งนะแต่ว่าตัวนี้ผมไม่น่ามีนะ ผมยกให้เป็นสายบ้าพลังอีกตัวหนึ่งผมไอตัวนี้มันกึ่งสายตีพื้นธรรมดากับสายกึ่งบ้าพลังก็คือเจ้าอิจิโกะฮอลโร่นะแต่คือตัวนี้ผมไม่มีผมไม่ได้สุ่มผมไม่ได้สนใจมันครับเจ้าอิจิโกะฮอลโร่เนี่ยเป็นตัวที่มาใหม่นะซึ่งผมอธิบายความพิเศษของมันก็คือมันตี full AOE ทั้งวงใช่ไหมแต่มันไม่ตีตัวแอร์ซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยมีอย่างเดียวคือมันแรง <laughs> มันแรงมากครับ buff เออร์วินเวล80นี่ประมาณ damage 10,000กว่ามันแรงมากทุกคนมันใครมันจะโอ้โหตี full AOE ทั้งวงอ่ะ แถมกว้างอยู่นิดนึงนะตีทั้งวง damage 10,000บ้าไปแล้ว <laughs> เจ้าอิจิโกะก็เป็นอีกตัวที่ผมคิดว่าทุกคนมีก็ได้ครับมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ เพราะว่าเจ้ามินาโตะอาจจะยังเก่งกว่าเจ้าอิจิโกะอยู่ในบางสถานการณ์นะครับนะโอเคนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของ All Star Tower Defense ในคลิปในวันนี้นะก็คือคลิปที่ผมจัดมาพูดถึง meta ต่างๆใน All Star Tower Defense นะก็คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับนะถ้าชอบครับเดี๋ยวมันจะกด like subscribe กดแชร์ครับอยากเห็นคลิปแนวไหนกับ All Star Tower Defense นะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ผมจะ stream All Star Tower Defense ทุกๆตอน1 ทุ่มนะก็ stream ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปเลยนะครับนะทุกๆอาจถึงประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งเลยเรา stream กันยาวแล้วนะช่วงนี้ผมจะพยายาม stream บ่อยๆนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ